สวัสดีครับพวกเรา Clockwork Motionless ครับ ก็วันนี้เราก็มาถ่าย MV ฮะ
MV หรือ AV
MV
MV
MV เพลงอะไรนะ
Winter
ชื่อเต็มเลย
ไม่ต้องชื่อเต็ม เอาใหม่เอาใหม่กูตกลงชื่อเพลงกันก่อนเรื่องนึง
นะ
จะเปลี่ยนชื่อเพลง สวัสดีครับพวกเรา Clockwork Motionless นะครับ
พวกเราที่อะไรยืนอยู่คนเดียวด้วยซ้ำ
เออว่ะ กูอยู่คนเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เขียนเปรียบว่า Clockwork
สวัสดีครับ พวกเรา Clockwork นะครับ
แจกจาก99
พวกเรากำลังมาถ่าย MV
เชียงผิวแปรปาก
ตอนนี้ปากแตกมาก ตอนนี้เราอยู่พระตำหนักเขาค้อนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่าย MV ครึ่งทางแล้วครับ ก็เหลือ อีกประมาณ 3 ซีนประมาณนี้ ตอนนี้กำลังถ่าย ผมกองขึ้นไปถ่ายอยู่บนเขาตรงนู้นนะครับ เขาเรียกเชิงเขา ก็จะมีฉากซีนเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ ดูตรงนู้นมีเล้าเป็ด พระเอกก็ต้องให้อาหารเป็ดนะครับดู ไม่ใช่เป็ดกระต่ายใช่
กระต่ายกับเป็ด
พระเอกเป็นคนรักสัตว์ครับ
กระต่ายกับเป็ดดีมันคนละคำกันเลยนะ พูดผิดได้ไงวะ
ไม่เพิ่งเห็นไง
ลักษณะสัตว์ก็คนละอย่างกันเลยนะ
ก็ เดี๋ยวสักครู่พระเอกจะเดินเข้ามาแล้วก็ให้อาหารกระต่ายนะ อ๋อ
ใช่ล่ะ
ตัวโคตรใหญ่ อ๋อ อันนี้ สวัสดีครับตอนนี้ก็ ถ่าย MV ต่อจาก เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้คุม MV นี้คุมโดย Sound Engineer ของเรา
ครับผม
จอยจินเนีย
ทุกอย่างที่ผมหมดเลย
เขาเป็นคนแรกที่จะเอาแสงโสมเข้าพระตำหนัก
อ่าฮะ สุดท้ายยังไงฮะ
เอาเข้าไม่ได้ท
ทำไมอ่ะ
หารจะจับ
โอ้
แต่
สรุปเราเมามาตั้งแต่ก่อนออกมาใช่ไหม
หน้าตามึงอะขี้เมามาก
มึงไม่น่าถามมึงสติมึงมีไหมเนี่ยตอนเนี้ย พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
เดี๋ยวคุยเรื่องนาฬิกา G Clock ก่อนมันมาจากประเทศอะไรครับ G Clock
ผมไม่ทายอ่ะ
ต้นกำเนิด ฮะ
ไม่ทาย
G Clock ผมว่า ไม่พม่าก็เขมรนะ
โอ้โห
ไม่งั้นก็จีน
เอาสักใกล้เลย
แต่พม่าเนี่ย
ตอนนี้ ทั้งวันนี้เราถ่ายประมาณสัก
ย้อนแสงไปอีกสักหน่อย
สี่ซีน
หันหลังให้แดด
นางเอกครับ
เอ้ยแต่
ให้ดูนางเอก แต่นางเอกเพิ่งได้เข้าแค่ซีนเดียว สองซีน
เอ้ยแล้วเราเอานางเอกมาทำไมกันวะ
นั่นน่ะดิ
แล้วตอนนี้นางเอกของเราก็เปลี่ยนชุดไป
เปลี่ยน 3 รอบแล้วครับ
3 ชุดแล้ว
แต่ไม่ได้ถ่าย
แต่
ถ่าย
เข้า 2 ซีน
แต่ได้ถ่ายชุดเดียว
ตอนนี้อยากถ่ายแล้วครับนางเอกบอกว่า
อยากถ่ายนี่ไหมเถอะอยากถ่ายนี่คืออยากเข้าห้องน้ำใช่ไหม
เต็มที่
นี่คือพระเอกบีของเรานะฮะชื่อตุ้ม ตุ้มผู้ชายที่เขาบอกว่าเขาหน้าตาไม่เศร้าฮะ
ช่างภาพเรานี่ เมื่อก่อนช่างภาพเราอยู่ค่ายทหารนะครับ ฝึกมาดี หมอบคานหมอบคาน ดูครับดูครับดูลีลาดูลีลาอ่ะ
นี่ นี่ ฮะ
ปัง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 
เป็นการท่ายิงลูกระเบิดนะฮะ
มือนิ่งมากครับ เมื่อก่อนถือแบก M16 อันนี้กล้องเบาหน่อย ก็เลยแบบมือนิ่งเลย
M16 M16 บ้านมึงถืออย่างนี้เหรอ กูถามจริง M16 แม่งถืออย่างนี้ไหม
ไม่ อันนั้นหนักกว่าไงพอเจอนี่เบาเลย ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เขาเครียดเอง
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไอ้นี่เข้าหน้าไอ้เต้นเข้าหน้าไอ้เต้เข้าหน้าไอ้เต้
ซูมเข้าเลย ทำได้ดิ
เข้าหน้าไอ้เต้เข้าหน้า
ยิ้มเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ถัดมาอีกหนึ่งซีนนะครับ
ค่อยๆนะ
ตอนนี้ นางเอก ดีใจกับนางเอกด้วยครับ ได้เล่นแล้วครับ ดูครับ ยืนเฉยๆ ถือรูป
เดินก็ไม่ได้เดิน
อย่าไปบิ้วให้เขายิ้มดิวะเขาถ่ายอยู่เนี่ยมึงไอ้ห่าไอ้ชิบหาย
อ๋อโอเคโอเค ขอโทษครับ ดูไป
เดี๋ยวรอลงก่อนนะ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
พจน์อานัท
ลาลาลา ให้ ลม ช่วยพัดพาเรื่องราวคราวนั้นให้เธอจงอย่าลืมฉัน